ฟังขอความรู้สึกหน่อยแคมเปญเอสขวดพี่
ก็ดีนะคะ คือแบบวันนี้เขามาจัดอีเวนต์กันกลางกรุงเลย แล้วเขาก็แบบเอาน้องๆที่แบบเป็นแก๊งซ่า แก๊งสุด awesome มารวมกันไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็แบบเขาก็ทำเป็นแบบบรรยากาศแบบ เอสตรองก็คือเป็นแบบคนเก๋ๆทำเป็นร้านเป็นรวงให้รู้สึกว่าเออเวลาที่เราแบบไปกิน street food ไปกินแม่ป้าผัดไทยผัดอะไรอย่างเงี้ย อะไรแซ่บๆ street food ของไทยอ่ะมันต้องนึกถึงอะไรก็ต้องนึกถึง EstCola
ขอขอ moment ที่เล่นเก้าอี้ดนตรีเลยครับ ขอให้พี่ keyword คำว่าสุดซ่าแซ่ซี awesome
อะไรนะ
สุดซ่าซ่าซี awesome
ใช่
เป็นยังไงตอนที่เล่นเก้าอี้ดนตรีมันสนุกมันมันแค่ไหนลองรีวิวหน่อยฉันไม่ได้ลงไปเล่นกับเธอไง
ขอ keyword หน่อยครับ
โคตรจะซ่า มันเล่นเก้าอี้ดนตรีเป็นเก้าอี้ดนตรีที่สุดซ่าแซ่บซีดสุดจะ awesome ที่สุดแล้ว
ใช่
เดินไปปุ๊บ มองปุ๊บ ฉันร้อยสี่สิบโล
แต่เก้าอี้ไม่แตกนะ
แต่เก้าอี้เป็นเก้าอี้พลาสติก ซึ่งฉันเป็นหัวหน้าชมรม anti เก้าอี้พลาสติก ฉันบอกเลย โอเค เราถอยทัพกลับบ้าน แต่เก้าอี้ไม่แตกนะฮะแต่หัวหัวน้องๆที่มาร่วมเล่นแตกค่ะ ไม่ไม่แตกไม่แตกทุกคนอยู่ดี
พอบรรยากาศที่มันต้องไปนั่งโต๊ะแบบนั้นน่ะเมนูล่ะที่มันต้องเหมาะกับเอสเธอจะเลือกเมนูอะไรที่มากิน
ลมส้มต้มลมตำไงล่ะ อะไรที่มันเป็นพริกถึงใจ เวลาที่คนกินอะไรแซ่บๆ อะไรเกิดเหตุอาเพศอะไรหรอ เวลาที่คนมากินอะไรแซ่บๆอ่ะ อย่างเช่นยำ อย่างเช่นทำไมคนบอกก็เลยชอบกินยำชอบกินส้มตำใช่ป่ะ เพราะว่าถ้ากินอะไรเฉยๆต้มจืดอ่ะมันกินแล้วมันก็แบบกินแล้วก็กินไป แต่กินส้มตำมันกินแล้วมันแบบ
ไหนมัน react ยังไงนะเวลาที่แบบไปกินแล้วมัน
คือเสียงใช่ป่ะ
สมมติเผ็ดก่อนสมมติกินส้มตำแล้วเผ็ดเผ็ดทำไงโอ้ยแล้วเผ็ดต้องทำยังไง
อะไร
อ่าขอเอสขวดพี่ เลิศมันก็เลยต้องแบบมันจะมีเรื่องราวให้ joy จากการที่แบบว่า improvise แบบแซ่บๆซ่าๆกันซูดปากแล้วมันมี feel ไง mood มันดีเหมือนเอสที่มีงานในวันนี้
ลองฝากถึงแฟนๆเอสและแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ก็ขอบคุณนะคะที่แบบที่เอสจัดงานเลิศๆแบบนี้ แล้วก็ให้คนที่เป็นแฟนคลับของเอสมาจอยๆกันและที่จริงอ่ะถ้าใครดูอยู่ที่บ้านอ่ะตอนนี้เอสเขามีแคมเปญให้มาร่วมเล่นเกมลุ้นเงินลุ้นทองอะไรกันให้มัน joy ๆมากก็ถ้าอยากติดตามก็ติดตามในช่องทางของเอสได้ทุกช่องทางเลย วันนี้สนุก joy มากๆรับปีใหม่
อ่าพอปีใหม่แบบนี้บ้านล่ะคะเป็นยังไงเราอัปเดตกันตลอดเลยเรื่องบ้านเนี่ย
ใช่
บรรลุแล้วยังคะ
อัปเดตกันตลอดเลย
บรรลุยังคะ
บ้านจะยังไงล่ะ
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่ง
ก็สองก็จะปีแล้ว
จะปีแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ได้เข้าไปอยู่แล้ว แล้วก็ผนังก็คือมี
แตกแล้ว
มีเป็นรอยเท้าบ้างบางทีเอาขาไปก่ายไง
อ่า
นั่งโซฟาแล้วมันชิลเอาขาไปก่ายก็เป็นจากขาวก็เริ่มเป็นเหมือนมอแล้ว
เออถือว่าเราต้องปรับเปลี่ยนสภาพเพื่อให้มันเข้า
แล้วหมอนตอนนี้นะ
เออ
เป็นสีแดง หมอนพิงอ่ะที่โซฟา มันแดง
เพราะว่าผม
เพราะผมเป็นสีแดง
อ่า
และที่มางานเอสเมื่อกี้ที่วิ่งอ่ะ
อืม
มีคนบอกว่าเลือดไหลเหรอเฮ้อ
ไม่ใช่
โกกผมมาเมื่อเช้าแล้วมันไหลเป็นสีแดง
เป็นไงมัม happy เลยไหมคะกับชีวิต
เอ้ย
มีความสุขมากก็ยอมรับว่าแบบพอนั่งอยู่บ้านใหม่แล้วก็แบบว่า ทำไมกูไม่ซื้อตั้งนานแล้ววะคือมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่าโหเนี่ยเหรอเงินทองที่ไปออกอีเวนต์เอสนี่เหรอเงินทองที่ไปเล่นละครนี่เหรอเงินทองที่แบบว่าไปตลบตะแหลมานอกบ้านอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยู่บ้านแล้วแบบทำไมไม่อยู่ตั้งนานแล้วพี่สาวกลับบ้านทุกวันเลยเพราะรู้สึกว่านอนสบายแล้วนอนหลับเต็มอิ่ม
อ่า
ตัดเสียงรบกวนจากเพื่อนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นของขวัญรับปีใหม่แต่ก็
ตอน
มันภูมิใจอ่ะที่ได้ทำแต่ก็ยังมีอะไรอยากทำอีกหลายๆอย่างนะคะ
ตอนคุณมัมเดินเข้าบ้านครั้งแรกคุณมัมว่าไงบ้าง
ก็มัมก็ดีใจแม่ยายน้อยก็บอกว่าเออ มึงไม่ซื้อตั้งนานแล้วล่ะ
เออ
ไปอยู่เบียดเบียดกันทำไม ตดทีเดียวก็คือเหม็นไปทางบ้านอะไรเงี้ยมันเล็กเกินอ่ะคือบ้านหนูเล็กเท่าโต๊ะเนี้ย คอนโดมันเล็กแค่นี้เองอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอมันใหญ่ขึ้นแล้วเราเป็นคนแบบบ้านคนอ้วนอ่ะมันก็เลยผ่อนคลายสบายมากขึ้นใช้เสียงดังอะไรมากขึ้นปกติต้องระวังคนข้างบ้านเพราะมันอยู่คอนโดเล็กๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้ก็ตะโกนได้เลยทำอะไร
อ่า
หิว อะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกขึ้นอ่ะอืม
แล้วแล้วแม่แบบพอบ้านแล้วแม่มีบอกไหมว่าเอ้ยต่อไปจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยวางแผน
ก็อยากให้มีลูก
เออ
อ้าว
เดี๋ยวนะความความนี้แม่ยังยังยังได้อยู่อีกเหรอ่
ใช
เมื่อคราวที่แล้วนึกว่าแบบนึกว่าแม่เคลียร์แล้ว
ก็เธอเป็นคนที่อยู่ในสื่อใช่ไหม
เออ
ทุกคนก็เจออีนางเนี้ยผ่านสื่อซึ่งเวลาออกสื่อก็มีประมาณแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเป็นเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ของชั่วโมง
เออ เออ
แปลว่าอีกยี่สิบสามชั่วโมงอ่ะฉันก็ไม่ได้อยู่ในลุคนี้
เออ
ฉันก็ ถอดเสื้ออยู่บ้าน
อ๋อ
ใส่กางเกงใส่สโลงแล้วก็ นั่งกินข้าวมันไก่เขาก็คงมองว่า
ได้อยู่
คือเขาเห็นในในในสัดส่วนที่มันอยู่บ้านแล้วก็นั่งมองตุ๊กแกมองจิ้งจกไปอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเออเนี่ยคงลักษณะเหมือนผัวเขา ผัวเขาก็คือคือเห็นตัวเราเราคิดว่าเราอ่ะเป็นเหมือนเหมือนผัวเขาอ่ะคือแบบไอ้คนนี้คงเป็นชายแท้
แม่นึกว่าเราเป็นการแสดงหรือเปล่าตอนนี้
เขาไม่คิดว่าเป็นการแสดงหรอกเขาก็คิดว่าเออมันคงอ๋อเดี๋ยวพอถึงเวลาไปทำงานมันก็เอาเริ่มหยิบวิกแล้วหยิบชุดส้มๆเหลืองๆไปแต่งเป็นโกโกวาเดินเล่นอย่างเงี้ย เขาก็คงไม่คิดว่าเราจะเป็นแบบ คิดว่าเป็นงานอ่ะ
ไม่เพราะว่าอีเวนต์คราวที่แล้วก็เหมือนเหมือนน่าจะเคลียร์กันชัดไปแล้วไงว่าเออมัน ความฝันนี้
ก็นั่นคือพอเวลาออกสื่อพอกลับไปบ้านเขาก็กลับไปเจอแบบเดิมคือฉัน
อ๋อ เออเออ
นั่งอ่อมๆ
เธอลองแต่งตัวสวยๆแล้วกินข้าวกับมัมสิ
เออ
เออก็จริงเนอะเพื่อให้
ให้เขาชิน
ให้เชื่อถือเชื่อมั่นมั่นใจไปเลย
ว่าได้ลูกสาว
หรือเธอจะเปลี่ยนไปว่าเธอเป็นเป็นเอาลุกในบ้านออกมาข้างนอกเอามาละ
คือตอนเนี้ยฉันน่ะไม่รู้ทำยังไงนะฉันไปอีเกียบางนาฉันก็เดินซื้อกระจกในอีเกียแล้วฉันก็ต้องทิ้งแม่ไว้เฮอร์เบอร์แลนด์อ่ะเพื่อให้แม่เขาไปดูเด็กว่าแบบเออวัยนี้นะเขามียายมารอหลานเล่นหรือเวลาไปงาน
เธอทำให้เขาอยาก
ใช่เขาเริ่มแบบรู้สึกว่ามันอยู่ในวัยที่ คนอายุเท่าเขามีลูกมีหลานกันหมดแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนนามสกุลทองกันทมเดียวที่ไม่มีลูกหลานสืบต่อ
เอาเลยมีอะไรอยากบอกคุณแม่
หนูเป็นตุ๊ดแม่ เป็นตุ๊ดตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว มาวันนี้ก็เป็นตุ๊ด
เออ
หนูมีลูกให้แม่ไม่ได้หรอกนะแม่
แต่เราทำความภาคภูมิใจให้คุณแม่ได้ไง
เออ
เอามงมาแล้วเร็ว
เราต้องมีมงแล้วนะคำตอบนี้ต้องมีมงนะ
เร็วเร็วเร็วส่งมงให้แล้ว
หรอ
แม้เธอจะมีลูกไม่ได้แต่เธอสร้างความภาคภูมิใจให้คุณแม่ไง
เออ
ก็เขาก็ภูมิใจซึ่งเราก็เข้าใจว่าเราอ่ะภูมิใจ ในวันที่เราแบบทำมาหากินได้ดูแลตัวเองได้ซื้อบ้านซื้ออะไรตามที่เขาฝั่งฝันที่เขาวางไว้แต่โน เขาภูมิใจตั้งแต่วันที่พวกเราอ่ะเกิดมาแล้ว
เอ้ยกลับไปแม่เลิกคิดเรื่องนี้เลย
จริงไม่ว่าเธอจะเป็นใครยังยังแบบว่ายังทำงานอยู่ยังสู้ทนกับหาเหวประแดงประเดที่เข้ามาในชีวิตอยู่อ่ะอีดอกแม่เขาภูมิใจตั้งแต่วันที่มึงเกิดแล้วค่ะไม่ต้องมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจอะไร
เออ
อืม
แฟชั่นของเรา
แฟชั่นค่ะ
เออ
ตัดมาเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ก่อนมางาน
นี่หรอเธอจับเมื่อเช้านี่หรอนะ
ใช้เวลากี่นาทีเพราะเธอเป็นคนตัดเสื้อผ้าใช้เวลาไม่แป๊บเดียวมากๆจาก
เฮ้ยเธอเจ๋งมาก
ห้านาที
นั้น เอาดีๆ
พูดจริงเหรอห้านาที
ห้านาทีค่ะ
นี่นานไหม
แต่กลิ่นมี feel เหมือนว่าลงเกลือตอนฝนตกนิดนึงเพราะว่ามาเดิมๆ
ห้านาที
ใช่เอากางเกงมาทำ
อันนี้เป็น feel feel ว่าเป็นกางเกง
เอากางเกงแล้วก็มาทำให้มันดูน่ารัก
อยากได้มากอ่ะตอนเนี้ย
อ่ะถอดถอด
แต่เธอก็ยังเป็นเอกลักษณ์เราไม่ว่าจะแบบ น้อยๆจนโตเธอก็ยังมีความ create ในเรื่องแฟชั่น
ใช่ เขาโตมากับฉันตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กไงอันนี้คือหนึ่งในลูกค้าที่โดนฉันหลอกซื้อเสื้อผ้านะคะ เงินทองของเขาเมื่อเมื่อตอนสิบปีก่อนที่ฉันได้จากเขามาฉันใช้หมดแล้วนะคะ
แล้วเปื่อยหมดแล้วเพราะเป็นเสื้อผ้าไม่ค่อยดี
เสื้อผ้าไม่ค่อยดี คนก็ถามตลอดว่าแบบทำไมปิงปองไม่ทำมาหากินไม่ขายเสื้อผ้าต่อ
เพราะเพราะลูกค้าเป็น
เพราะว่าของไม่ดีและขายในยุคสมัยนี้เขามีผู้คุ้มครองผู้บริโภคฉันทำไม่ได้
มีความฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ไหมพอเรามาระดับนี้แล้ว
ก็ชอบนะก็รู้สึกว่าชอบที่จะคิดแต่ว่าถ้าขายในยุคนี้ต้องทำอะไรที่มันแบบคนซื้อไปเขาต้องได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าเราพร้อมหรือยังถ้าเรายังตลดตะแหลอยู่ยังเย็บเบี้ยวอยู่ยังทำเองเย็บเองแล้วมันตะเข็บมันยังไม่ตรงไม่เสถียรก็เลยไม่ยังไม่ทำถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ทุกคนน่าจะรับรู้ค่ะ
โอเคค่ะ
Happy New Year นะคะ
Welcome to Star Society.